ถึงจุดแตกหักท่านเรวัชลั่นถึงกลุ่มตะวันถ้าก้าวล่วงในหลวงพร้อมลงถนน ในโลกออนไลน์นะได้มีการแชร์คลิปของพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรนะที่ได้พูดถึงกรณีที่ตะวันเนี่ยไปป่วนขบวนเสด็จของกรมสมเด็จพระเทพนะคะบอกว่าหนูจะมาตั้งกลุ่มทะลุวังก็มาเจอจุดๆกูนี่แหละนะก่อนจะเข้าทะลุวังเนี่ยคือถ้ามาก้าวล่วงอย่างเงี้ยผมลงถนนแน่เจอกันครับ ท่านเรวัชนะยังบอกอีกว่าเวลาผมไปเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะก็ไปทั้งขบวนนั่นแหละคือมันยังไม่ถึงจุดที่ผมเนี่ยจะต้องไปแสดงตัวแล้วก็ลงถนนหรอกครับแต่ถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยผมก็จะไปแสดงตัวแล้วก็ไปลงถนนจะไปอยู่ร่วมกับพ่อแม่พี่น้องที่จงรักภักดีต่อสถาบันใครจะว่าผมอยู่ฝ่ายนี้ก็ถูกต้องผมเป็นข้าราชการตำรวจครอบครัวโคตรเหง้าผมเนี่ยก็เป็นข้าราชการตำรวจผมสอนให้จงรักภักดีค่ะจากกรณีที่วันนี้นะวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจะมีการจัดกิจกรรมถวายกำลังใจทูลกระหม่อมอาจารย์พลเอกหญิงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีกำลังพลของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนปิยชาติพัฒนาร่วมทำกิจกรรมนะคะเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีณหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะซึ่งแหล่งข่าวของโรงเรียนนายร้อยเนี่ยก็มีการระบุนะบอกว่าการทำกิจกรรมในวันนี้เนี่ยของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเนี่ยก็เพื่อเป็นการให้กำลังใจต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ทูลกระหม่อมอาจารย์นะคะภายในห้องประชุมนะคะโดยมีข้าราชการนักเรียนนายร้อยจปร หนึ่งพันหกร้อย นายนะคะรวมถึงมวลชนในพื้นที่พร้อมทั้งยอมรับเลยค่ะว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยมีสาเหตุมาจากกรณีที่มีการป่วนขบวนเสด็จของทูลกระหม่อมอาจารย์ที่ถูกนักกิจกรรมนะคะบีบแตรแล้วก็พร้อมพยายามที่จะขับรถแทรกขบวนนะในระหว่างเสด็จพระราชดำเนินพระราชกรณียกิจในช่วงที่ผ่านมานะคะในขณะเดียวกันนะในโลกออนไลน์เนี่ยก็ได้มีการแชร์คลิปของพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรนะถึงกรณีที่ตะวันเนี่ยไปป่วนขบวนเสด็จของกรมสมเด็จพระเทพนะซึ่งท่านเรวัชก็ประกาศชัดว่าถ้าก้าวล่วงในหลวงเนี่ยถึงจุดแตกหักก็พร้อมที่จะลงถนนนะคะซึ่งในคลิปเนี่ยท่านเรวัชก็ได้เปิดเผยนะบอกว่าเดี๋ยวผมต้องตั้งกลุ่มส้นจุดๆมาทะลุวังเนี่ยจะได้เจอจุดๆมาเถอะมันไม่ได้หนูจะมาตั้งกลุ่มทะลุวังเนี่ยก็มาเจอจุดๆกูนี่แหละนะก่อนจะเข้าทะลุวังเนี่ยทะลุวังก็ต้องเจอเจอทีนกูก่อนนะนะคือถ้ามาก้าวล่วงอย่างเงี้ยผมลงเขาบอกผมลงนะไม่ใช่ลงสมัครรับเลือกตั้งนะลงถนนค่ะเจอกันเขาบอกนะเวลาผมไปเนี่ยก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะก็ไปทั้งขบวนแหละครับคือมันยังไม่ถึงจุดที่จะต้องไปแสดงตัวแล้วก็ลงถนนหรอกแต่ถ้ามันถึงจุดนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็จะไปแสดงตัวแล้วก็ลงถนน จะไปอยู่ร่วมกับพ่อแม่พี่น้องที่จงรักภักดีต่อสถาบันใครจะว่าผมอยู่ฝ่ายนี้ก็ถูกต้องผมเป็นข้าราชการตำรวจครอบครัวโคตรเหง้าผมเนี่ยก็เป็นข้าราชการตำรวจผมสอนให้จงรักภักดีนะคะแล้วก็ท่านเรวัชนะยังพูดถึงตะวันนะบอกว่าตะวันเนี่ยก็เป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งนะถ้าเป็นอะไรไปขึ้นมาเนี่ยเขาก็มีเบี้ยตัวใหม่มาเล่นต่อนะถ้าจะจัดการเนี่ย ไปจัดการตะวันเนี่ยไม่ได้หรอกต้องไปจัดการคนเดินเบี้ยนายทุนต้องเช็คเส้นทางการเงินว่าได้มาจากไหนอะไรยังไงนะต้องจัดการที่ต้นตอตอนนี้ต้นตอเนี่ยก็เป๋อยู่นะผมไม่อยากให้คนไทยเนี่ยทะเลาะกันแล้วนะคะแล้วก็ท่านก็ยกไปถึงว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยผ่านมาสักประมาณสิบกว่าปีแล้วนะบ้านหนึ่งเนี่ยพ่อแม่ลูกเนี่ยแตกแยกกันหมดเลยพ่อเหลืองแม่แดงนะแล้วเขาบอกว่าผมเนี่ยเกิดวันอาทิตย์ผมใส่เสื้อสีแดงก็หาผมเนี่ยเป็นสีแดงพอผมใส่เสื้อสีเหลืองเป็นข้าราชการเนี่ยก็จะมีเสื้อลำลองนะก็บอกว่าเป็นสีเหลืองบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าผมไม่อยากเป็นเหลืองเป็นแดงอะไรหรอกครับผมเลยมาใส่ลายสก๊อตแทนนะบ้านเมืองเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะอ่ะโดยก่อนหน้านี้นะเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยก็มีรายงานนะว่ามีผู้ใช้ TikTok นะชื่อเยาวลักษณ์ห้าเก้าแปดแปดห้าเก้านะฮะได้โพสต์คลิปเป็นคลิปไลฟ์สดของท่านเรวัชนี่แหละพูดถึง เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่มีถามกันเข้ามาว่ากรณีผู้หญิงท่านหนึ่งเนี่ยไปไล่ตามขบวนเสด็จแล้วก็บีบแตรแบบไล่ส่งเสียงดังเลยเนี่ย นะท่านเรวัชเนี่ยเขาก็เล่านะบอกว่า ในฐานะที่เคยเป็นราชองครักษ์เวรนะปฏิบัติหน้าที่ถวายความปลอดภัยมาเก้าปีเต็มพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เนี่ยมีกฎหมายและก็ระเบียบที่จะต้องถวายความปลอดภัยในการเสด็จแต่ด้วยความเมตตาของแต่ละพระองค์เนี่ยตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่เก้าเวลาที่พระองค์เสด็จพระราชวังไกลกังวลนะพระองค์ท่านเนี่ยก็จะไม่เสด็จในเวลากลางวันนะคะเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยก็ทราบว่ามีประชาชนเนี่ยสัญจรในท้องถนนเนี่ยเยอะพระองค์ท่านจะเสด็จประมาณสองทุ่มหรือว่าสามทุ่มนะคะไปเส้นทางนครปฐมเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยให้รถเนี่ย ชะลอความเร็วนะคะเพราะว่าจะสักการะพระปฐมเจดีย์นะคะขณะที่พระองค์เนี่ยเสด็จตอนกลางคืนนะขบวนเสด็จเนี่ยผ่านสองข้างทางก็มีประสบนิกรของพระองค์ท่านเนี่ยจะมีการปูเสื่อริมทางนะเพื่อกราบไหว้นี่คือความเคารพและศรัทธาต่อสถาบันนะคะ ท่านเรวัชก็บอกว่าผมเนี่ยในฐานะผบ.ขบวนผบ.ขบวนเนี่ยก็หมายถึงผู้บังคับบัญชาขบวนรถในการถวายความปลอดภัยนะว่าเราเนี่ยจะไม่มีการปิดถนนเพียงแต่ใช้วิธีการรถของประชาชนเนี่ยให้ไหลไปก่อนขบวนเนี่ยก็จะตามไปทีหลังนะพระองค์ท่านเนี่ยไม่ต้องการทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อนพระองค์ท่านเนี่ยทรงมีพระเมตตาสูงมากนะยิ่งขบวนเสด็จที่สั้นที่สุดเนี่ยจะมีรถนำเพียงคันเดียวแล้วรถในขบวนเนี่ยก็จะมีไม่กี่คันนะแล้วก็มีรถปิดท้ายคือขบวนของกรมสมเด็จพระเทพเนี่ยพระองค์ท่านไม่ต้องการไปใช้สิทธิ์ของประชาชนแล้วก็ไม่มีการปิดถนนปล่อยให้ไหลไปตามประชาชนนะซึ่งท่านเรวัชบอกว่าผมในฐานะผบ.ขบวนเนี่ยก็ต้องดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วก็มองว่าในการที่มีรถประชาชนสวนมาในขณะที่มีขบวนเสด็จเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อันตรายด้วยขบวนของกรมสมเด็จพระเทพเนี่ยก็ถือว่าเป็นขบวนที่เรียบง่ายที่สุด สั้นที่สุด พระองค์ท่านเนี่ยไม่ถือพระองค์นะก็เรียกว่าพระองค์ท่านเนี่ยปฏิบัติเหมือนกับประชาชนทั่วไปค่ะ